วันนี้เราพามาดูบ่อกบครับ บ่อกบธรรมชาติ นี่ ตัวใหญ่มาก ดูดิ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่โซลาร์เซลล์ ส่องไฟให้แมลงมากิน แมลงตกลงไปกบก็กินต่อ แต่มันตัวใหญ่มากเลยนะ นี่ ไม่ยอมลงน้ำเลย มันไม่ร้อนเหรอ ไม่ร้อนเหรอครับ เป็นบ่อน้ำธรรมดานะ มีปลาแล้วก็มีกบ แล้วก็มีเกาะกลางน้ำเนี่ยครับ สวยงามเลยทีเดียว แหล่งไฟในตอนกลางคืนนะ ตอนกลางวันก็รับไฟ ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ กลางคืนก็ปล่อยไฟออกมา เพื่อที่จะล่อแมลง ให้กบกินแมลง สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ทักทายกันคลิปสั้นๆ ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย